ในนามของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดชุมพร ขอส่งใจเชียร์ไปที่นักกีฬาของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นจังหวัดชุมพรหรือจังหวัดอื่นใดก็ตามแต่ใช้สายเลือดไทยใช้ธงไตรรงค์ในการติดหน้าอกขอให้ประสบชัยชนะพวกเราทั้งหลายอยู่ข้างหลังเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็พร้อมจะส่งเสียงเฮกันเมื่อเราได้ชัยชนะเมื่อเราได้เหรียญใดเหรียญหนึ่งหรือพร้อมจะปลอบใจกันถ้าเรา เกิดการพ่ายแพ้กลับมาก็เป็นเรื่องปกติเพราะงั้นทางชุมพรพร้อมครับแล้วก็ขอบคุณนะครับทางผู้สื่อข่าวที่ห่วงใยเรื่องนี้แล้วก็เป็นกำลังใจติดตามกันการดำเนินการทุกอย่างจะดำเนินการให้เต็มที่ครับท่านครับต้องขอขอบพระคุณครับ
ท่านท่านครับ แล้วถ้าเกิดสมมติเหรียญเด็กชุมพรได้เหรียญได้เหรียญหนึ่งว่าจะเป็นเหรียญทองแดงเหรียญเงินหรือเหรียญทองเนี่ย
ครับ
เราจะมีการอัดฉีดให้กับเด็กชุมพรไหมครับ
โดยโดยโดยปกติแล้วเนี่ยในเรื่องของเดี๋ยวนี้เป็นเป็นอ่าเป็นเป็นความรู้สึกของความนิยมกันเป็นธรรมเนียมกันว่าถ้าเมื่อไหร่นักกีฬาที่เหนื่อยยากจากการฝึกซ้อมเหนื่อยกันมาเจ็บปวดจากร่างกายแล้วก็มาทำการแข่งขันเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองและประสบชัยชนะก็เป็นสิ่งที่สมควรที่บรรดาพี่น้องประชาชนที่ให้กำลังใจกันจะมีการ มอบรางวัลเพิ่มเติมนะครับมอบรางวัลเหมือนกับเป็นกำลังใจที่ท่านถามซึ่งแน่นอนครับเรามีการคิดกันเรื่องนี้แต่ส่วนในเรื่องของ จำนวนหรือว่าอะไรเท่าไหร่เนี่ยก็คงต้องคุยกันในหลายฝ่ายผมคงจะตอบฝ่ายเดียวไม่ได้แต่ที่เรา
มันมีแน่ใช่ไหมครับ
มีมีครับมีที่เราผ่านมาแม้กระทั่ง
เหรียญทองเท่าไหร่เหรียญเงินเท่าไหร่เหรียญทองแดงเท่าไหร่
ตอนนี้ยังไม่ได้กำหนดว่าเหรียญเท่าไหร่แต่เพราะถ้ามองอย่างนั้นมันคงไม่สามารถที่จะจะบอกกันได้เพราะมันต้องใช้ความร่วมมือร่วมกันแต่จากที่เราผ่านมา สองสาม ครั้งแม้แต่กีฬาเยาวชนแห่งชาติกีฬาเขตกีฬาต่างๆกีฬาแห่งชาติที่เราจัดมาคนที่ชนะเราก็ได้มีการมอบรางวัลให้เขาเรียกว่ามอบน้ำใจให้ก็มีการจัดงานสมาคมกีฬาจัดงานทุกปีนะครับผมก็ผมก็ทราบว่าท่านก็เข้าไปร่วมกันทุกปีก็จะจัดงานให้ยิ่งระดับชาติอย่างนี้โอลิมปิกอย่างนี้ ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนชาวชุมพรไม่กลัวหรือไม่ห่วงที่จะร่วมรวมกันหากำลังใจขอให้เยอะๆเถอะนาเหรียญนะนะ
วันวันนั้นจะมีการตั้งเต็นท์แล้วก็โปรเจคเตอร์ที่หน้าบ้านน้องแนนไหมทางจังหวัดจะดำเนินการให้ไหม
ขณะนี้ผมยังตอบไม่ได้ในส่วนนี้แต่คาดว่าจะมีการดำเนินการเพราะว่าได้มีการพูดคุยกันแล้วว่ามีการจะต้องมีการดำเนินการกันแต่เนื่องจากว่าผมเนี่ยไม่ไม่ได้มารับผิดชอบโดยตรงในเรื่องของการการดำเนินการตรงนี้เพียงแต่ได้มีการพูดคุยกันในระดับผู้บริหารกันว่าต้องมาดูกันนะต้องเพราะว่าเราเห็นจากประสบการณ์จากที่มวยเราเข้าชิงแต่ละรอบแต่ละรอบคุณแม่คนนั้นคุณนึกออกใช่ไหมครับปีที่แล้วคุณแม่ของแก้วสี่ปีที่แล้วก็จากนั้นมาดูกันอะไรกันก็คงคงมีการดำเนินการกันแล้วต้องฝากกับเรียนท่านผู้กำกับนะครับว่ายังไงก็จัดในเรื่องของท่านนายอำเภอว่าที่ท่านเนี่ยนี่ท่านนายอำเภอกับท่านผู้กำกับอยู่พร้อมเลยไม่น่าจะมีปัญหาห่วงใยเพราะทั้งสองท่านอยู่เรียบร้อยประสบการณ์ต่างๆทั้งสองท่านมีมากมายในการจัดสถานที่ในการประชาสัมพันธ์ช่วยดูแลขอนักข่าวเรานะมาทำงานกันเยอะๆแล้วก็ฝากท่านนายอำเภอท่านผู้กำกับว่าเปิดพื้นที่ให้นักข่าวเราด้วยไม่อย่างนั้นช่องต่างๆรถคันใหญ่ๆของแต่ละช่องช่องใหญ่ๆทั้งหลายเขาจะมา เต็มหมดเลยที่ผมเจอประสบการณ์แล้วจนบางทีผมก็โดนทางสื่อมวลชนของจังหวัดต่อว่าว่าทางจังหวัดทำไมไม่ไม่กันให้บ้างนะครับก็ฝากแหมมีกำลังใจท่านนายอำเภอต้องกลับอยู่พอดีพอดีผลไปทางหันไปทางนี้ก็ขอพวกเราว่าไม่ต้องกังวลไม่ต้องห่วงใยนะครับแล้วก็ขอเชียร์กันที่ตอนนี้ยิ่งดีใจผมดู เฟซบุ๊ก ผมเป็นเพื่อนกับพวกเราผู้สื่อข่าวหลายท่าน ข้างหลังภาพข้างใต้ภาพของเราเดี๋ยวนี้ธงไตรรงค์โอลิมปิกบราซิลกันเรียบร้อยขอบพระคุณจริงๆครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ